ผมเปิดร้านส้มตำนะครับ อยู่หน้าอู่ พยายามทุกทางนะครับ เพื่อตัวเองอยู่รอด อู่ก็ทำ แล้วนี่ให้เมียขายไป แต่ แม่งทำผมซะเสียเซลฟ์ ดูดิ ผมปักป้ายทิ้งไว้อะ เนี่ยรอยล้อรถ ผมก็ไม่รู้นะว่าผมว่าไปเปิดร้านส้มตำทับที่ใครหรือเปล่าเนี่ย ผมก็อยากจะเปิดร้านส้มตำของผมปกติ พอให้ได้ทุกคนได้สร้างอาชีพ และอีกหน่อยนึงมีบังมาขาย สมมุติบังขี่รถโรตีมาอย่างนี้เนาะ ก็จะให้เขาขาย ผมไม่เก็บค่าที่ แล้วก็รถไส้กรอกมาก็ไม่เก็บค่าที่ ก็ให้ขาย แล้วก็จะต่อยอดเป็นน้ำเป็นอะไร หรือใครจะอยากจะขายอะไรก็มาขาย ผมแค่มีจุดประสงค์แค่นี้จริงๆนะครับ แต่ดูทำผมอะ หัวจะปวดจริงๆเลย เนี่ย ดูดิ ผมปักป้ายไว้ตรงเนี้ย ดึงเสาผมซะล้มหมดเลย ผมไม่ได้โทษพายุหรอก ผมโทษคนนี่แหละ ผมรู้ตัวด้วยว่าเป็นใคร ดึงเขาซะขนาดนี้ดู บางทีก็ทำอะไรก็มีอุปสรรคกันหมดเลยนะ ผมอาชีพผมทำอู่ ผมว่าผมทำอู่อย่างเงี้ย ผมยังไม่เคยไป ผมมีเพื่อนที่เป็นอู่เป็นอะไรอยู่ใกล้ๆกันเยอะนะ เขาก็ยังไม่เคยทำแบบนี้เลย ผมว่าเขาก็มีลูกค้าของเขา ผมก็มีลูกค้าของผม ไม่เคยเบียดเบียนกันครับ แล้วก็เขาทำราคาของเขา เขาเป็นของเขาไป ผมก็ทำราคาของผม ก็เข้าๆออกๆกันนะแต่อันนี้พอเปิดร้านส้มตำหน่อยหนึ่งมันเป็นอะไร มันอิจฉากันหรือยังไง ผมก็ไม่เข้าใจ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ขายดิบขายดีนะ เพิ่งเริ่มต้นเองเนี่ย 2-3 วันเนี่ย โอ้เหนื่อยครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้แฟนนะ ได้ทำต่อไป อันนี้ แค่ร้านส้มตำอยู่แค่หน้าอู่แค่นี้เหนื่อย อาชีพนี้เหนื่อย เหนื่อยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ ผมไม่ท้อ เพราะมีคนเข้ามากินกับผมเยอะ มีคนเข้ามาอุดหนุนผมเยอะ ผมไม่ท้อหรอก ยังไงวันหนึ่งผมทำตรงเนี้ย มันก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ยังมีผลประโยชน์ที่จะเข้ามาขายของที่ผมได้ เพราะผมไม่เคยเก็บค่าเช่าที่ แม้แต่กลับรถผมยังไม่เคยแบบไปด่าไปว่าเลย ก็แค่พื้นที่เราเนาะพื้นที่เราเราก็ใครอยากทำอะไรก็ทำผมก็ เต็มที่กับทุกคนแล้ว แต่ก็มีคนทำกับผมแบบนี้ เออ ตามนั้นแหละครับ ดีที่สุดได้เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ